ละมวนสื่อธิพัน์กับปีท่องเที่ยวลาวท่องเที่ยวแข่งบรคกมไซอบอุ่นใจไปกับวันทชื่นใจไปกับธรรมชาติที่ท่องเที่ยวลาวปีนี้ก็เป็นปีที่ยิ่งใหญ่มาเบิ้งว่าเมนไผจะไปสิงสนะเลิศเมนไผจะไปสิงอันดับที่สามจะเป็นปกศหรือว่าปกศโอ้มาเลย แค่ีิม right so well ี minute, ่กี้เป็นานที่เคารพไหนห้องห้องสนั่เลิประเภทเงาเงเงพประเภทห้าสิบห้า่ใเป็นการพบกันระวังไก่เอ๋ยไก่ทองบริษัทแสงเจริญไซรับก็อสร้างอยู่อยู่ลำน้ำฟังอยู่ลำน้ำบางลำน้ำถุงสีแดงส่วนไว้อีกดำหนึงในปอกสแขวงสลามไซอยู่ลำน้ำวังเือนไปเจ็บเก เราไม่พี่น้องสอยสซนก็เชื่อกันนะในน้ำในน้ำไก่ทองไก่เอ้ยไก่ทองใ่านแข่งมันได้คำใสอยู่รองน้ำบังโซนสลามใสอยู่รองน้ำบังคู่นี้เป็นตัด้วยกับด่านพบกันเบื้องว่าไผ่จะยู่อไผ่จะไปไผ่จะยู่อไผ่จะไปไผ่จะเป็นมู้งไผ่จะเป็นปลาไผ่จะเป็นบัวเบื้องรองนี้สลามใสสลามใสรองน้ำบังตะเกียรตะไก่ตีเองแซงออกมาแล้วโอ้ยต่างคนต่าง นี้ในน้ำป๊ะกระสอแขวงดิบวางวางลำเลิมลำน้ำมาเล็กไม่หาบัญการป๊ะกระสอเล็กไม่หาปัญกำมาบังวักไก่ทองจะนำไหนเลือกมาไทยอมลยเลขสองร้อยแม่จะเข้าเส้นไซตอนนี้ไก่ไก่ทองเราหน้าบังตะเกียบตะไก่ตกกีนนั่งลำบังส่วนสลับสลับไซว่าจะไหนจะดูหรือจะไปอีกร้อยแม่จะเข้าเส้นไซหัวเงี้ยังสมผัสเงี้ยงเสมอกันเอา้อยแม่สุดท้ายทางผู้ชมผู้เชี่ยวเพียครับตอนนี้โป๊กระสอจะ ไก่ทองไก่ทองใจใส่ไก่ทองใจใส่กงจไก่ทองใจใส่กทองไก่ทองใจใส่กงจใส่ไก่ทองใจใส่กทองไก่อจสกงไก่อจสกงไกอใจกงใสไก่อสียต่จสงสก่องใจกสกใจกทอกงใส่นจไ่ไอ่งก่ไกทองใ่ไก่กินกันกนอไก กูสเนะได้แก่ได้แก่บริษัทแสงเจริญไซครับไก่ทอ